ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโออยู่ขณะนี้ ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับแร่ทองคำที่อยู่ในหินนะครับ หลายท่านก็ถามถามมาหลายท่านที่จะตอบในตรงนี้แล้วกันว่า แร่ที่เราเห็นกันอยู่ในหินที่เอามาทำ มาดึงออกกันมาเป็นแร่ทอง มีสองแบบก็คือแบบหนึ่งคือมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แล้วก็ แบบที่มองด้วยตาเปล่าเห็น อยู่ในรูปของ แร่ต่างๆ เช่น แร่แมกนีไทต์ อีมาไทต์ หรือที่เราเรียกว่าเหล็กไหล และอยู่ร่วมกับ แร่ ชนิดที่อยู่คล้ายๆกับทองหรือไพไรต์ การลักษณะการดึง มันจะไม่เหมือนกันแต่ละแบบแต่ละสิ่ง มันอยู่ที่ชนิดของหินและโลหะที่ผสมอยู่ ยังไงแล้วการกระทำ เรา จะดึง แร่อื่นๆออกไปให้หมด ให้เหลือแต่แร่ทอง แล้วเราก็ เอ อาร์ นั่นคือจุดประสงค์ มีการทำด้วยกันหลายวิธี อย่างตัวอย่างหินนี้ก็เป็นแร่อิมาไทต์ หรือเราเรียกกันว่าเหล็กไหลนั่นแหละ จะมีส่วนผสมของแร่อิมาไทต์แมกนีไทต์ไพไรต์และก็ทองคำอยู่ หินชนิดจะแข็ง สีดำวาว ที่ชาวบ้านเรียกว่าเหล็กไหล ก็แล้วกัน แล้วก็มีอยู่ในหินทรายหินคอร์ส ส่วนแพที่อยู่ในหินแร่คอร์สก็ทุกคนชอบเพราะมันเป็นหินที่สะอาด มันมีแต่แก้ว แล้วก็ผลิตของทองแล้วก็แร่ต่างๆ การทำง่ายแล้วก็อยู่ในชนิดของหินทราย แต่การกระทำ คือมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเราก็สามารถใช้ใช้กล้องส่อง มันต้องเห็น แล้วก็พาไปเผาแล้วก็ป่น ป่นละเอียด แล้วก็เรา เร่งให้ตกตะกอนแล้วก็ดึงออกมาแต่ แต่มันที่หนักที่หนักก็เราถือว่าเป็นโลหะประมาณ ทองคำ นี่ก็คือทองคำที่อยู่ในหินคอร์สนะครับ ถ้าเจออย่างนี้ก็โอเคมีมากมายเลย นี่คือแร่ทองคำที่อยู่ผสมกับแร่ไพไรต์ นะครับเมื่อเรามาป่นละเอียดละเอียดแล้วก็ดึงออกมาเป็นลักษณะของทองคำอย่างนี้ครับ ก็ไม่น้อยนะครับ เราบดให้ละเอียดแล้วก็เอาไปเร่ง ใช้ที่ที่ร่อนทอง ร่อนดึงออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ เอ อาร์ ได้เลย บางคนก็พาไปเผาก่อนแล้วก็ เอ อาร์ ก็มีแล้วแต่สะดวก จะถือว่ามีทองเยอะอย่างนี้ก็ พาไปเผาเพื่อรวมกลุ่ม การเผาก็มีวิธีการที่เผาแล้วก็ผสมด้วย แคลเซียม คาร์บอเนต เพื่อให้มันมี จุดเบา ให้ทองคำได้ตกลงไปข้างล่างได้ง่าย นี่คือการส่องด้วยกล้องขยาย มาสิบเท่ายี่สิบเท่าเพื่อขยายดู ภายในผลึกแร่ด้านในที่เราปุ่นไว้จะเห็นว่าเป็นแก้วเป็นคอตตัม เป็น เขาเรียกเป็นเป็นเป็นแก้วก็แล้วกันถ้ามีส่วนผสมของทองผสมอยู่ ครับนี่คือการหมุนที่ละเอียด มันก็มีบอกได้หลายๆวิธีมันทำยากเหมือนกันบอกบอกยากเหมือนกันก็มันทำได้ด้วยกันหลายวิธีอยู่ที่หินนั้นๆที่มีทองแร่ทองผสมอยู่ ว่าเราจัดการยังไง คือ เราจัดการด้วย ถ้ามีแร่อื่นๆผสมอยู่เราก็ต้องกำจัดแร่อื่นๆให้หมดไป นะครับคือการเผา เผาให้ร้อนเผาให้ร้อนแล้วก็พาไป ป่นมันจะง่ายถ้าเราไปตำด้วยหินที่แข็งอย่างนี้มันจะทำยาก แต่ถ้าทำอย่างนี้มัน ทำง่าย นะครับ นี่คือการจัดการของ หินที่มีแร่ทอง จากนั้นก็เราพาไป บดปุ่นให้ละเอียดแล้วก็เร่งเอาแต่เฉพาะปุ่นๆที่เป็นก้อนเอาไปตำใหม่แล้วก็เอาไปตั้งบนไฟอีกครั้งนี่ก็คือการจัดการแร่ที่มีทองคำมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น หรือว่ามันเล็ก เราจำเป็นต้องใช้ไฟ เพื่อให้มันเป็นโมเลกุล ดูความร้อนและเพื่อให้โมเลกุลของทองมันใหญ่ขึ้น นี่คือการเผาแล้วก็ไปป่นป่นแล้วก็ไปเผาอีกครั้งหนึ่ง บางคนถามว่าถ้าไม่ถ้าไม่ไปป่น ก็มันทำยากอะ <laughs> คือโมเลกุลมันเล็กเราจะทำให้โมเลกุลมันใหญ่ก็โดยวิธีการนี้ครับวิธีการ เผาแล้วก็เอาไปร่อนให้ละเอียดแล้วก็ไปไป คั่วเพิ่มความร้อน ให้มันมีสีดำเลยแหละ คั่วจนว่ามันไหม้หมด เพื่อเพิ่มโมเลกุลให้มัน และทีหลังเราไม่ต้องล้างเราล้างด้วยกรดเลย อย่างเราสมมติต้องสมมติว่าไม่ต้องสมมติแหละเราต้องคิดให้ได้ว่า หินเนี้ยมันมีแร่อะไรผสมอยู่เช่นมีแร่เงิน ทองแดง อะไรอยู่เราก็ใช้กรดไนตริกล้างเลย แล้วเป็นหินปูนเราก็ใช้กรดไฮโดรคลอริกล้างล้างจนสะอาดล้างไปเรื่อยๆต้มไปเรื่อยๆจนสะอาด นะครับ แล้วเมื่อเราคั่วเสร็จก็ใส่น้ำ ที่ใส่น้ำลงไปก็ไม่ใช่อะไรเพื่อชะลอความเย็นเราใส่ไปในแก้วมันได้ไม่แตกเราพาไปต้มแล้วก็ใส่กรดไนตริกต้มเลยเพราะแร่ชนิดนี้มันมีแร่เงิน ทองแดง ผสมอยู่เยอะ ใส่กรดไนตริกก็อย่าใส่ไปเยอะค่อยๆใส่ ถ้าเราใส่มันจะฟู่ฟ้าแรงมากเพราะมันมี แร่อื่นๆผสมอยู่เยอะ เห็นไหมก็ใส่ไปแค่หยดสองหยดมันมันก็ฟู่ฟ้าขึ้นมาแล้ว แล้วต้มไปเรื่อยๆต้มจนมันไม่มีปฏิกิริยา คือต้มไปจนนิ่งอ่ะต้มไปจนไนตริกไม่กัด แล้วค่อยไป เอ อาร์ มัน เห็นไหมครับต้ม มันจะมีปริยาแรงมากขนาดว่าเราใส่ไปไม่กี่หยด ดังนั้นในการใช้กรดต้องใช้ด้วยความระมัดระวังอย่าใส่ไปทีละเยอะๆค่อยๆใส่ เห็นไหมครับแค่หยดสองหยดมันก็ทำงานอย่างรุนแรงแล้ว ขณะผสมน้ำลงไป เราตั้งไฟ ต้มไปเรื่อยๆต้มแล้วเททิ้งต้มแล้วเททิ้งหลายๆครั้งจนมันสะอาด คือใส่จนว่ามันไม่ ไม่ไม่ทำงานแล้ว ที่เราเททิ้งไปก็เก็บมา ที่ตกตะกอนก็เทกลับมา เอ อาร์ อีกครั้ง คือลักษณะการทำงานของหินที่มันป่นละเอียด และมีทอง ที่เราส่องเห็นแล้วมันเล็กมากคือเป็นทองที่เล็กมาก เป็นฝุ่นทองหรือไรทองที่เขาเรียกกัน แต่ยังไงมันต้องส่องแล้วต้องมองเห็นทอง ไม่ใช่ไม่ไม่มีเลย จนว่าอะไรมองด้วยตาเปล่าหรือส่องด้วยกล้องไม่เห็นมันส่องด้วยกล้องขยาย มีกล้องขยายไว้ประมาณสิบเท่าห้าเท่าสิบเท่าเนี่ยต้องเห็น เพราะทองยังไงมันถึงว่าเล็กมันก็หนักมันต้องอยู่ด้านล่าง ใช่ไหม เนี่ยต้มไปเรื่อยๆค่อยๆค่อย เอ อาร์ นี่คือการจัดการของหิน ที่ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรือเป็นทองที่เป็นฝุ่น เป็นทองที่เล็กมากที่ผสมอยู่ในหิน มันไม่ตายตัวหรอกครับเราก็ใช้พัฒนาของตัวเองไปการทำหินเนี่ยมันมันมีหลักการว่าเราหินที่อยู่ใน หินที่มีแร่ปะปนอยู่เราก็กำจัดแร่อื่นๆออกไปให้หมดให้เหลือแต่แร่ทองให้เราค่อย อาร์ มันจึงจะจัดการง่าย หรือเราจะ เอ อาร์ เลยก็ได้แล้วพอตกตะกอนมาแล้วก็ เอ อาร์ อีกก็ได้แล้วแต่ แต่ผมว่าการที่ทำง่ายๆคือเนี้ยแบบเนี้ยเราต้มด้วยกรดไนตริกกำจัด โลหะอื่นๆให้หมดไป ให้เหลือแต่แร่ทอง แล้วก็ เอ อาร์ เลย และสิ่งที่จำเป็นจะต้องจำทำน้ำยาไว้เทสทองคำ น้ำยาเทสเทสทองน้ำยาเทสทองเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในคลิปนี้นี่คือ เอ อาร์ ครับน้ำยา เอ อาร์ ผสมอัตราส่วนผสมของไนตริก หนึ่งส่วนแล้วก็ไฮโดรคลอริกสามส่วนเราใส่ต้มออกไปแล้วก็เอาไปกรอง ทีนี้ก็ได้ทองคำการมีทองคำไม่มีทองคำเราก็มีน้ำยาทำน้ำยาไว้ง่ายๆไม่ต้องซื้อไม่แพงครับ โดยใช้ดีบุกบริสุทธิ์ กับกรดไฮโดรคลอริกต้ม คุณค่าที่เราต้มความต้องการที่เราต้มคือต้มให้กรด ให้กรดไฮโดรคลอริกละลายดีบุกได้มากที่สุด นั่นก็คือจุดประสงค์นะครับคือต้ม ให้ดีบุกละลายกับกรดไฮโดรคลอริกได้มากที่สุด เช่นอัตราส่วนผมต้มอยู่ที่ ใช้ใช้กรด ไฮโดรคลอริกหนึ่งร้อยใช้ดีบุกสิบสองอะไรทำนองเนี้ย นี่ผมใช้อยู่ที่ ไฮโดรคลอริกหนึ่งร้อย ใช้ดีบุกอยู่ที่ประมาณ สิบกรัมอะไรก็ได้แต่การต้มต้องต้มไปเรื่อยๆต้มอย่างช้าๆแต่ว่าการช้าๆเนี่ยต้องให้ความร้อนที่ สูงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบอยู่ประมาณนี้แล้วก็ต้องต้ม ผมใช้อยู่ที่สิบสองกรัมนะครับ สิบสองกรัม ใช้กรด สิบสองกรัมก็ใช้ ไฮโดรคลอริกไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหรือเราใช้ที่ จะใช้อัตราส่วนประมาณนี้ไม่ไม่มีปัญหานะครับ สิบต่อร้อย สิบสองต่อร้อยอะไรไม่มีปัญหาสิบสองกรัมต่อร้อยนะ ร้อยกรัม สิบสองขอไปสิบสิบสอง เอ่อสิบสอง สิบสองกรัมกับไฮโดรคลอริก หนึ่งร้อยมิลลิลิตรอ่ะ เนี่ยคือแล้วก็เรา คีบให้มันเป็นละเอียดเล็กๆๆๆๆลงไปเผื่อมันต้มง่ายแล้วก็ต้มด้วยความร้อนที่ประมาณแปดสิบ ไม่ให้ร้อนเกินไม่ให้เย็นเกินถ้าเย็นมันก็ไม่ละลาย อาจอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบตรงนี้ถ้าร้อยกว่ามันก็ระเหยทำให้แห้งแต่ถ้าแห้งก็เติมได้ ไม่ไม่มีปัญหา นะครับมันเริ่มกัดแล้วขนาดเราไม่เปิดไฟมันก็เริ่มกัดแล้ว แต่กัดอย่างนี้มันก็ไม่ละลายหรอกมันต้องใช้ความร้อนที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ องศา อยู่ที่แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบย้ายเกินถ้าเกินมันละเหย แต่ละเหยตรงนี้ไม่มีปัญหาเราก็เติมได้แต่ยังไงที่สุดแล้วก็ต้ม ช้าๆแล้วกันต้มที่ความร้อนพอดีของมัน เราไม่ต้องเติมแล้วเราก็ได้สาร ที่มา ทดสอบถอดเป็นสารที่เข้มข้น คือต้องการให้ดีบุกละลายกับไฮโดรคลอริกได้มากที่สุดนั่นคือจุดประสงค์ นะครับเห็นไหมครับ ผมต้มอยู่ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าต้มอยู่ ช้า ไม่ใช่ต้มเร็วนะครับนาน สี่ห้า ชั่วโมง ต้มไปเรื่อยๆใช้ความร้อนที่ประมาณแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วก็ ไม่ให้เกิน แล้วถ้ามันน้ำมันแห้งจริงตามความจำเป็นถ้ามันแห้งเราก็เติม แล้วก็นำไปกรอง เราก็ได้น้ำยาว่าทดสอบทองคำแล้ว นะครับเราน้ำที่เราได้มาเทที่เมื่อกี้ที่เราไปไปต้มมาแล้วก็ เอาน้ำยาหยดลงไปก็เห็นว่าเป็นสีดำ ยังมีความหวังนะครับก็โอเคอย่างนี้ แต่ถ้าไม่มี สีดำเลย หยดลงไปไม่ใส่แจ๋วว่าโอเคครับเลือกเลย มันก็เป็นเราไม่สิ้นเปลืองอะไรมากมายเราทำน้ำยาไปเทสทันทีก็การกรองก็กรองได้สองแบบ คือกรองด้วยกระดาษกรองที่ละเอียด กรองหลักกระดาษกรองที่ละเอียดนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกระดาษกรอง แล้วก็อีกการกรองด้วยเครื่อง สูญญากาศ แบบนี้มันเร็วหน่อย แต่ก็อยู่ที่ประมาณหลายพันหน่อย ออกตังอีก ยังไงก็กรองแบบกระดาษก็ได้ใช้อย่างนี้ครับ ตัดกระดาษแล้วก็พับๆแล้วก็ใส่ลงไป ใช้หลายๆอันหน่อยมันก็เร็วเหมือนกัน ทีนี้ก็มาเรื่องการตกตะกอนใช่ไหมครับ หลายคนมีปัญหาเรื่องการตกตะกอน ผมว่าการตกตะกอนมันไม่ไม่ใช่มีปัญหาแต่การกระทำของ การตกตะกอนแต่ละตัวแต่ละชิ้นมันไม่เหมือนกัน อย่างอย่างโซเดียมซัลไฟต์ก็ใช้ตกตะกอนอีกแบบหนึ่ง โซเดียมเบตาไบซัลไฟต์ก็ใช้ตกตะกอนอีกแบบหนึ่ง แล้วก็โซเดียม อ่าอีกส่วนหนึ่งก็เป็นซิป zinc zinc powder หรือสังกะสี นะครับ แบบนี้ก็เป็น zinc powder ส่วนมากที่ใน วงการของการทำทองก็มีอยู่สามตัวเนี้ยที่ใช้กันอยู่ ตัวหนึ่งตัวไหนก็ใช้ได้ทั้งหมด แต่การใช้วิธีการใช้มันไม่เหมือนกันอีก อย่างสมมติว่าใช้ โซเดียมเบตาไบซัลเฟตก็ต้องใช้ปุ๋ย ยูเรียเพื่อกำจัดกรดไนตริกให้มันแล้วก็กำจัดกรดให้มันเป็นกลาง ดึงน้ำมาเป็นกลางแล้วค่อยใส่ แล้วก็โซเดียมเบตาไบซัลเฟตคือทำให้น้ำทองมันเย็นลง แล้วก็ใส่โซเดียมซัลไฟต์ลงไป แล้ว หลังจากนั้นก็ ไปใช้ความร้อนเพิ่มความร้อนแล้วก็เติมไปเรื่อยๆจนกว่าจะดำ แล้วก็ zinc powder คือเติมน้ำขึ้นไปประมาณเท่าตัว แล้วก็ค่อยใส่ซิปโพ zinc powder ลงไป เพื่อไปจับ คงจะเข้าใจใช่ไหมครับ คือใส่น้ำไปประมาณเท่าตัวมันก็สามารถเจือจางกรดได้แล้ว แล้วก็ใส่ใส่ ผงสังกะสีลงไปหรือ zinc powder หรือที่ที่เรียกกันว่าสังกะสีนั่นแหละ ที่ในท้องตลาดมีขายอยู่สองตัวคือผงจับทองสีเทาแล้วก็สีขาว ส่วนสีขาวก็คือโซเดียมซัลไฟต์ สีเทาก็คือสังกะสีหรือ zinc powder อีกตัวก็คือโซเดียมซัลไฟต์ ก็คือประมาณนี้นะครับเดี๋ยว แล้วก็อีกคลิปเดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะทำเรื่องการตกตะกอนทั้งสามตัวแบบชัดๆ ตกด้วยโซเดียมซัลไฟต์ โซเดียมเบไบซัลไฟต์แล้วตกด้วย zinc powder การตกด้วย zinc powder สังกะสีเมื่อเราตกแล้วต้องมากัดด้วยกรดไนตริกกี่ครั้งเพื่อกำจัดสังกะสีทิ้งไปอะไรทำนองนี้ นี่ก็คือการใช้ด้วยโซเดียม เบตาไบซัลไฟต์นะครับดูครับพอเราลงลงโซเดียม ลงปุ๋ยลงไปมันก็สามารถที่จะมองเห็นเม็ดทอง
เห็นเม็ดทองไหมครับ
คือคือน้ำมันเริ่มเปลี่ยนมาเป็นกลางก็เริ่มเห็นเม็ดทอง พอเราเริ่มใส่โซเดียมเบตาไบซัลไฟต์ลงไปจับทองมันก็จะเห็นเม็ดทองพอพอเรากวนอะไรก็เห็นเม็ดทองได้ชัดเจนเห็นไหมครับ ใส่จนไปจนกลายเป็นสีคล้ำๆก็พอละ เอาไว้สักพักมันก็กลายเป็นสีดำ แต่บางคนบอกไว้สักพักมันกลับมาเป็นสีเดิมหรือเป็นสีอื่น นั้นแสดงว่าเราก็กำจัดกรดไนตริกไม่หมดกรดไนตริกก็มันกัด กลับมาอีกเห็นไหมครับเราใส่ โซเดียมเบตาไบซัลไฟต์ลงไปเรื่อยๆ ใส่ใส่กัดลงไปเรื่อยๆมันก็ฟูฟ้าขึ้นมา มันต้องมีฟูฟ้าแล้วไม่มีฟูฟ้าไม่มีปฏิกิริยาถือว่าไม่ใช่ ใส่ลงไปแล้วมันต้องเป็นฟูฟ้าขึ้นมา ที่ผมซูมภาพเข้าไปแล้วก็ทำให้มันช้า เพื่อเห็นเม็ดทองที่ว่ามันกัด กัดเม็ดทองได้เห็นเม็ดทองได้ชัดเจน มันกัดเม็ดทองเหล่านี้ให้ตกไปอยู่ข้างล่าง นี่คือก็คือเรียกว่าการตกตะกอนคือการจับเม็ดทองเหล่านี้ลงไปอยู่ด้านล่าง เม็ดทองก็กลายเป็นสีดำ เดี๋ยวน้ำคล้ำขึ้นไปเรื่อยๆ เราใส่ไปช้าๆไม่ต้องรีบถ้ามีมีทองคำมาก ใส่ไปเรื่อยกวนไปเรื่อยอย่าลืมกวนแล้วกัน ขั้นตอนนี้ก็ไม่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 ถือว่า ไม่ไม่นานนานเหมือนกันนะครับกวนนานเหมือนกันกวนไปเรื่อยๆกวนไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ มันค่อยๆคล้ำไปเรื่อยๆเราจะสังเกตเห็น เห็นไหมครับนี่ผมใส่อยู่เรื่อยๆมันก็ ฟู่ฟ้าอยู่ไปเรื่อยๆกวนไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเม็ดทอง สีสวยงาม นี่คือลักษณะความสมบูรณ์ของแร่ทองคำที่เราตกตะกอนมาได้ เอ อาร์ มาได้ เห็นไหมครับส่วนขั้นตอนการเผาถ้าเป็นแร่ทองเผาไม่ยากครับโดนความร้อนแค่พันกว่าองศานี่ก็ละลายแล้ว แต่ถ้ามีแร่ทองผสมกับแร่อื่นอยู่จะเผาด้วย ค่อนข้างจะยาก เช่นไพไรต์ก็ยาก แมกนีไทต์พวกนี้ ฮิมาไทต์พวกนี้มันก็ละลายยากแต่ทองคำมันถูกไฟนิดเดียวมันก็ละลายแล้วเผาไม่นาน พันองศานิดๆก็ละลายแล้ว แล้วก็เราเรียกว่าเป็นไข่ไข่ ไข่แดงอ่ะ จะเป็นแดงอยู่ตรงกลางตรงขาวๆก็เป็นพวกอ่า บอแรกที่เราใส่ลงไป นะครับผมก็ดูกันยาวๆสักนิดหนึ่งครับวันนี้ก็ถือไม่ยาวนะครับจากคำถามที่ถามมา แล้วก็ การทำทองที่มันมีฝุ่นละเอียด เป็นทำเป็นทำทองที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรือว่าทองฝุ่นเนี่ย ก็ลองทำให้ดูว่าการดึงดึงแบบไหนการทำทำแบบไหนก็เนี่ยครับแบบเนี้ย คือการทำทองเป็นฝุ่น แล้วก็ เรากัดด้วยกรดจนว่าไม่มีแร่อื่นๆปะปนอยู่แล้วก็ดึงออกมา เป็น ทองคำอย่างเดียว แล้วก็ เอ อาร์ แล้วก็ผ่าเผาได้เลย ปัญหาส่วนมากแร่ทองคำมันไม่มีในหินที่ทำกันยาก ไม่ต้องสงสัยคือปัญหาเดียวเลย และปัญหาอื่นก็มาจากการผิดพลาดในการทำ การที่มีแร่ผสมอยู่กับทองคำมากเกินไป มันก็ทำยาก แล้วก็มี หินต่างๆแต่ละหินแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันนะครับ นะครับเห็นก็การตกตะกอนมาน้ำก็เป็นเริ่มขุ่นเริ่มเป็นสีน้ำตาลขึ้น พอน้ำเป็นสีน้ำตาลแล้วก็พอไว้แค่นั้น ปล่อยตกตะกอนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ปล่อยไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย นี่ก็เราขั้นตอนการไปเผา ผลทองที่ได้ก็มันจะเป็นออกสีน้ำตาลคล้ำๆนะครับ ก็หลายท่านก็เห็นแล้วที่ผมทำคลิปไปดู แล้วผสมด้วยบอแรกซ์แล้วก็เผา เห็นไหมครับพอโดนความร้อนไม่มากแป๊บเดียวมันก็ละลายแล้วนี่คือทองคำ ถ้าเป็นไม่ไม่ใช่ทองคำมันจะละลายช้า แต่ถึงแม้ไม่ใช่ทองทั้งหมดที่มีโลหะผสมอยู่แล้วก็เผาไว้แล้วก็กัดเข้า เอ อาร์ ก็ง่าย ไม่ยากถ้าเราได้ทองโลหะผสมที่ ที่ทองคำผสมอยู่กับทองแดงทองคำผสมอยู่กับอ่าทอง พวกเงินอ่ะ ก็โลหะอื่นๆที่ผสมกับทอง ก็ได้แล้วเอาเอาไว้ก่อนแล้วค่อย ไปกัดด้วย เอ อาร์ อีกครั้งหนึ่ง จะไปต้มด้วยกรดไนตริกก็ได้อีกครั้งหนึ่งก็มีวิธีการวิธีการทำเห็นไหมครับนี่คือได้ทองคำที่เรา ผลิตทำเมื่อกี้นี่ก็คือโลหะที่ผสมอยู่กับทองแดงทองคำที่ผสมอยู่กับทองแดง จากพวกเมนบอร์ด โทรศัพท์ แล้วก็เก็บเก็บไว้ก่อน แล้วค่อยไปต้มด้วยกรดไนตริก ที่เหลือก็เป็นทองคำ เราไปเผากันแล้วเผาไว้ละลายแล้วไปหยดใส่น้ำแล้วก็ไปต้มด้วยกรดไนตริก ก็เป็นเหลือแต่ทองคำบริสุทธิ์ นะครับ ครับก็ยังไงแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับทองคำที่ แร่ทองคำที่ มีอยู่ในหินที่ใครเจอแล้วก็สงสัยว่าเป็นแร่อะไรก็ยังส่งมา ตามที่พัก ข้างล่างนะครับยังส่งกันมาได้ ยังรับ ตรวจสอบให้ ถึงทั้งทั้งที่ยังมีมากมายนะครับที่ยังกำลังตรวจสอบอยู่แต่ก็โอเคด้วยความเต็มใจนะครับอย่างหนึ่งแล้วก็ใช้เป็นส่วนหนึ่งในการใช้คลิปเป็นวิทยาทานแก่คน ที่สนใจนะครับนี่ก็เป็นคลิปส่วนหนึ่งของน้องๆที่ส่งแร่เข้ามาก็มีทองคำนะครับ ก็ดีใจด้วย แล้วก็ ผมจะใช้เฉพาะคลิปนะครับ แร่ทองคำก็ถ้ามีเยอะผมจะส่งกลับไป แต่ส่วนมากจะไม่เยอะครับผมรับรองว่ามันไม่เยอะ ถ้ามีเยอะมันคงไม่มาถึงมือเราหรอก นะครับ เรา มุ่งมั่นว่าในแร่ทองคำมันมีไม่เยอะไว้ก่อน เพื่อความผิดหวัง สิ่งที่เราทำคือเราสามารถมีความชำนาญในการดึงแร่ ต่างๆที่อยู่ในหินออกมาได้ก็เป็นพอนะครับนั่นคือจุดประสงค์ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับการที่น้องๆส่งมาหลายท่านก็ผิดหวังหลายท่านก็สมหวังนะครับนั่นคือเรื่องปกติธรรมดา โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ